สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม 5/2 นะคะ ในคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม SketchUp นะคะ แต่เป็นบนเว็บไซต์นะคะ ก็ให้นักเรียนติดตามรับชมแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะเราก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลย วันนี้ก็จะมาต่อในการสร้างรูปทรงอื่นนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ไปพิมพ์คำว่า SketchUp บนเว็บนะคะ แล้วก็จะเป็นเว็บแรกเลยในการเข้าใช้งานนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ล็อกอิน Gmail นะคะ หรือ Facebook หรือว่า Account อื่นๆต่างๆของนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดที่ Start Modeling นะคะ มันก็จะเข้ามา ซึ่งการล็อกอินนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเซฟชิ้นงานเก่าๆที่เราเคยทำไว้ได้นะคะ มันก็จะอยู่ใน Account ของเรานะคะ ถ้าเปิดเข้ามามันอาจจะแจ้งนักเรียนว่าต้องการที่จะเปิดงานเก่าหรือเปล่านะคะ นักเรียนก็เลือกแล้วแต่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะ ของครูมันไม่ได้ขึ้นนะคะ ครูก็จะไปเลือกที่ create new นะคะ เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ ก็ เลือกได้เลย ก็จะเป็นการสร้างชิ้นงานใหม่นะคะ พอขึ้นหน้านี้มานะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะสำหรับการเซตค่าก็คือด้านล่างนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกตั้งค่าได้นะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ แบบเมาส์หรือแบบทัชแพดนะคะ ของครูก็จะเลือกแบบทัชแพดเพราะว่าเป็นแบบสัมผัสหน้าจอนะคะ ใช้โทรศัพท์ในการทำเนาะ ถ้าใครทำบนคอมก็อาจจะใช้เมาส์ก็ได้ ก็จะสะดวกกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้ครูทำในโทรศัพท์มือถือเนาะ รูปคนนะคะ สามารถใช้เครื่องมือยางลบนะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ในการลบได้เลยนะคะ ให้คนมันหายไปเนาะ แล้วก็มุมมองเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ครูจะไม่พูดพื้นฐานแล้วเนาะ เพราะว่าเราสร้างชิ้นงานกันได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ แจกัน ก็วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูวิธีการทำของครูก่อนก็ได้นะคะ เราจะสร้างสี่เหลี่ยม วันนี้เครื่องมือที่เราใช้นะคะ จะชื่อเครื่องมือว่า follow me นะคะ ก็คือเดี๋ยวนะคะ อันนี้ อันที่2นะคะ อันบนที่เป็น push pull นะคะ เราทำไปแล้วก็คือการขึ้นรูปทรงวัตถุ อันที่2ที่เป็นสัญลักษณ์โค้งๆแบบนี้นะคะ เราจะเรียกเครื่องมือนั้นว่า follow me นะคะ ก็คือเครื่องมือในการตามนะคะ ตามเส้นที่เราวาด นะคะ ก็จะมาใช้เครื่องมือนี้กันเนาะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนสร้างสี่เหลี่ยมตามเส้น แกน สีน้ำเงินก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสร้างไม่ได้ก็หมุนนะคะ ให้มันไปตำแหน่งที่เราต้องการ ประมาณนี้นะคะ ให้ตามแกนสีน้ำเงินและแกนสีแดงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งเนาะ ก็สามารถหมุนได้นะคะ นี่ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะวาดแจกันนะคะ โดยวาดจากสี่เหลี่ยมแผ่นนี้นะคะ มันจะไม่ใช่การขึ้นรูปทรงเนาะ มันจะเป็นการวาดรูปทรงก่อนนะคะ วันนี้นะคะครูจะใช้เครื่องมืออาร์คนะคะ ซึ่งครูจะเลือกใช้ตำแหน่งที่2นะคะ ก็คืออันนี้อันที่2ที่เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ในการวาดวัตถุเนาะ ก็ติ๊กนะคะ แล้วก็ติ๊กจากเส้นบนสุดนะคะ ต้องให้ชนกับเส้นบนสุดก่อน1ครั้งนะคะ แล้วก็ ดัดนะคะ ให้มันเป็นลักษณะคอเจกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่งก็จะได้คอขวดแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้เครื่องมือเดิมนะคะ ในการลากตัวเจกันนะคะ ซึ่งเนี่ยต้องให้จุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นนะคะ มันเท่ากันเนาะ นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปใหม่ ถ้าย้อนกลับไปแล้วเส้นหายก็ต้องย้อน มาอีกทีนึงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ลากใหม่นะคะ ให้เกือบจะถึงปลายนะคะ แล้วก็ดัด ให้เจกันมีลักษณะโค้งตามชอบ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเส้นไม่ต่อกันแบบนี้ต้องเริ่มใหม่นะคะ เส้นต้องต่อกันนะคะ ดัดให้โค้งแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่ต่อกันแล้วนะคะส่วนฐานเจกันนะคะ เราก็จะใช้ดินสอลากต่อลงมาให้ถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ก็ต้องให้ชนนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นมันไม่ชนมันจะไม่สามารถทำได้เนาะ ถ้าเส้นมันเกินมานะคะ ก็สามารถใช้ยางลบลบ เส้นที่เกินมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ครูก็จะได้ลักษณะเจกันที่ครูต้องการแล้วนะคะ เป็นทรงประมาณนี้เนาะ และเราจะหมุนนะคะ หมุนวัตถุกัน หลังจากนั้นนะคะ เราจะลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ก็ใช้เครื่องมือยางลบนี่แหละในการลบนะคะ เครื่องมือ Eraser นี่นะคะ ในการลบเนาะ ก็เลือกนะคะ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการก็คือขอบด้านข้างออกนะคะ ถ้าเกิดหายไปแบบนี้แสดงว่าวัตถุนักเรียนไม่ตัดกันนะคะ เส้นไม่ตัดกันต้องมาดูให้ดีว่าเส้นตรงไหนของเราที่มันไม่ตัดกันนะคะ เช่นอันเนี้ยมันไม่ตัดกันใช่ไหมคะ เวลาเราลบเนี่ยมันจะหายทั้งหมดนะคะ เราจะลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็คือส่วนด้านตรงนี้นะคะ เห็นปะมันจะหายไปหมด เพราะนั้นเราต้องมาทำให้เส้นมันตัดกัน ก็อาจจะใช้ดินสอวาดให้มันไปตัดอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ลองใช้ยางลบลบดูนะคะ มันก็จะหายไปแล้วก็ลบส่วนเกินออกไปนะคะ เส้นต่างๆ ก็จะเหลือเฉพาะวัตถุที่เป็นลักษณะเหมือนแจกันแค่ 2 มิตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวาดวงกลมนะคะ ให้ครอบกับตัวแจกันตรงฐานด้านล่างนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือที่เป็นรูปวงกลมนะคะ วาดด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นฐานแจกันนะคะ ลองไว้แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะใช้เครื่องมือ follow me นะคะ ก็จะอยู่ใน แถบเครื่องมือนี้นะคะ ก็จะเป็น เครื่องมืออันที่3 อันที่2นะคะ นักเรียนก็ติ๊กและเลือกเครื่องมือ follow me นะคะ หลังจากนั้นลากเลยนะคะ หมุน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 ตามวงกลมที่เราทำแกนไว้นะคะ แล้วก็ปล่อย เราก็จะได้วัตถุนะคะ ที่เป็นลักษณะเหมือนแจกันนะคะ อันนี้อยู่ที่ทรงที่นักเรียนวาดตอนแรกเนาะ ของครูมันเป็นแจกันแบบปากแคบนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ทรงที่นักเรียนวาดตอนแรกนะคะ ว่าเราโค้งขนาดไหน ส่วนที่เราไม่ต้องการก็คือด้านล่างนะคะ ที่เป็นฐานลบออกไป ถ้าตรงนี้เห็นไหมคะว่าแจกันของเราเนี่ยมันกลวงใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้ดินสอลากเส้นนะคะ เพื่อให้เส้นมันตัดกันนะคะ แล้วปล่อยแบบนี้ก็จะทำให้แจกันเราไม่กลวงนะคะ แล้วก็ทึบ แล้วเราค่อยเอายางลบนะคะ มาลบเส้นนั้นออกทีหลังนะคะ โอเค หลังจากนั้นนักเรียนก็ ทาสีนะคะ เทสีให้สวยงามเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ ว่าเราอยากให้แจกันเรามีสีอะไร ก็เทลงไปเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานวันนี้นะคะสำหรับ วิชาการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เทสีให้ครบนะคะ จริงๆอ่ะมันสามารถเจาะรูที่เป็นด้านบนได้นะคะ แต่ว่าใช้โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ถนัดในการเจาะรู เพราะนั้นก็ให้นักเรียนทำเป็นทรงแจกันแบบนี้ก่อนนะคะ ให้ทำแจกันรูปทรงต่างๆ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ที่รู้สึกว่าเราชอบแล้วก็สวยสำหรับนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งครูในคาบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากๆนะคะ แล้วก็ทำงานตามงานส่งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ